สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัลได้แก่ แปด เก้า เจ็ด หก ห้า ค่ะ และเลขเด่นของเราเลขสองกับเลขสามในวันนี้หยุดทำงานไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อค่ะ หลังจากที่หยุดติดกันสองวัน วันนี้ลุ้นกันอีกวันหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าไม่มาเดี๋ยวแอดมินจะไปดูสูตรใหม่มาเปลี่ยนให้ค่ะ เอาละค่ะ หลักสิบบนได้แก่เลขเก้า หลักสิบล่างได้แก่เลขหก บวกด้วยเลขเจ็ดตามสูตรนะคะ เก้าบวกหกบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสองค่ะ เราเอาเลขสองตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง นับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็คือเลขสามค่ะ ในวันนี้เราจะได้เลขสองและเลขสามเอาไปใช้งานกันนะคะ ส่วนเลขจับคู่นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คือเลขหนึ่ง